บทที่ 3046 อย่างไรก็ตามสิ่งที่คนทั้งสามในปัจจุบันไม่คาดคิดก็คือเมื่อการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวของเทียนกวงกำลังจะตกใส่เทียนอ้าวร่างของเทียนอ้าวก็ปะทุขึ้นด้วยแสงสีทองพราว บูม ทันใดนั้นการโจมตีของเทียนกวงก็กระทบกับแสงสีทอง แต่มันส่งเสียงอู้อี้เบาๆเท่านั้นซึ่งไม่ได้กระจายออกไปจากห้องด้วยซ้ำ ในทางกลับกันเทียนอ้าวยังคงยืนอยู่ตรงมุมมองภาพตรงหน้าเขาด้วยความไม่เชื่อ เขาไม่รู้ว่าทำไมแสงสีทองอันทรงพลังถึงระเบิดออกจากร่างกายของเขาได้ และยังสามารถต้านทานการโจมตีที่รุนแรงของเทียนกวงได้อีก เทียนกวงและผู้อาวุโสคนที่สองก็ตกตะลึงเช่นกัน พวกเขารู้ดีกว่าใครๆว่าการโจมตีครั้งนี้รุนแรงแค่ไหน ถ้ามันตกใส่นักบู๊ธรรมดามันจะระเบิดคนคนนั้นให้กลายเป็นเถ้าถ่านโดยตรง เป็นไปได้ว่าหากตกใส่เทียนอ้าวซึ่งมีพรสวรรค์ในวิถีบู๊เพียงปลาตัวเดียว ก็ควรจะสามารถทำให้เทียนอ้าวหายไปจากที่นี่ได้ในทันทีโดยไม่เหลือแม้แต่เศษซาก อย่างไรก็ตามในเวลานี้เทียนอ้าวกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขาเหมือนเดิม เทียนกวงหัวเราะเยาะและพูดว่าแน่นอนเทียนอ้าวแกปกปิดมันไว้อย่างดีจริงๆและแกยังสามารถทนต่อการโจมตีอันทรงพลังของฉันได้ ฉันปฏิบัติต่อแกอย่างไร้ค่ามาหลายปีแล้ว ฉันไม่ได้ฆ่าแกแต่ตอนนี้ที่ฉันคิดเกี่ยวกับมัน ฉันช่างโง่จริงๆฉันควรจะฆ่าแกตั้งนานแล้ว แกอยู่ในโลกนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อฉัน แต่ฉันจะทำมันในวันนี้มาดูกันว่าแกจะแข็งแกร่งแค่ไหนกันเชียว เห็นได้ชัดว่าเทียนกวงคิดว่าเทียนอ้าวได้ฝึกฝนทักษะบางอย่างอย่างลับๆและได้ซ่อนความแข็งแกร่งของเขามาหลายปีและจงใจปฏิบัติต่อเขาราวกับไร้ประโยชน์ สิ่งนี้ทำให้เขามีความมุ่งมั่นมากขึ้นชั่วขณะหนึ่ง เขาเริ่มมุ่งมั่นที่จะฆ่าเทียนอ้าว ผู้อาวุโสคนที่สองที่อยู่ด้านข้างมองที่เทียนอ้าวด้วยความไม่เชื่อขมวดคิ้วและมองอีกทีด้วยสีหน้าเคร่งขรึม เขาพึมพำเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้เทียนอ้าวจะทนต่อการโจมตีอันทรงพลังได้อย่างไร สิ่งนี้ไม่ควรเป็นไปได้ ในช่วง 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมาเขาเพิ่งฝึกฝนระดับต่ำสุดเท่านั้น ทักษะนี้เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบรรลุผลสำเร็จ และไม่มีผู้อาวุโสหรือผู้แข็งแกร่งคนใดให้ความช่วยเหลือเขาเลย เมื่อดูสีหน้าประหลาดใจของเขาดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้แกล้งทำเป็น สมองของผู้อาวุโสคนที่สองสับสนมันเต็มไปด้วยคำถามและเขามักจะรู้สึกว่าเรื่องนี้แปลกเล็กน้อย เทียนกวงแค่นเสียงอย่างเย็นชาแม้ว่าเทียนอ้าวจะต่อต้านการโจมตีที่รุนแรงของเขาได้ แต่มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เขามีเจตนาสังหารมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าเหตุผลของเขาจะเป็นอย่างไร ถ้าฉันฆ่าเขาอีกครั้งฉันไม่เชื่อว่าเขาจะต้านทานมันได้ แม้ว่าเขาจะต้านทานมันได้ฉันก็จะฆ่าเขาอีกพันครั้งเพื่อดูว่าเขาจะอดทนได้นานแค่ไหน ในขณะนี้เทียนกวงเต็มไปด้วยความโกรธใบหน้ายิ้มอย่างดุร้ายราวกับเทพผู้สังหาร วินาทีต่อมาพลังภายในที่หนักหน่วงในฝ่ามือทั้งสองของเขาเดือดพล่าน และเห็นได้ชัดว่าเจตนาฆ่าที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมได้ปะทุขึ้น แม้แต่ในห้องนั้นก็มีลมแรงพัดมา ตายซะ มีเสียงคำรามอีกครั้งและการโจมตีอันทรงพลังในฝ่ามือของเทียนกวงก็พุ่งเข้าหาเทียนอ้าวอีกหน อย่างไรก็ตามแสงสีทองเดียวกันนั้นก็ระเบิดออกมาจากร่างของเทียนอ้าวปกคลุมทั้งร่างกายของเขา เทียนกวงและผู้อาวุโสคนที่สองดวงตาแทบถลนออกมา พวกเขานึกไม่ถึงว่าเทียนอ้าวจะสามารถทนต่อการโจมตีอันทรงพลังเช่นนี้ต่อไปได้ เทียนกวงอ้าปากกว้างและตกใจมากจนพูดไม่ออกนี่ วิว เมื่อเทียนกวงกำลังจะโจมตีเทียนอ้าวต่อไป ทันใดนั้นเสียงลมแรงก็ดังขึ้นนอกห้อง และมันก็เร็วมากพุ่งเข้ามาในห้องอย่างรวดเร็ว เทียนกวงตกตะลึงทันที บทที่ 3047 เห็นเพียงดาบยาวเล่มหนึ่งบินเข้ามาในห้องทันที เทียนกวงจำมันได้ทันใดดาบยาวนี้คือดาบเทียนตี้ดาบแห่งสำนักฟ้าดิน เขาไม่เข้าใจว่าทำไมดาบของเทียนตี้ซึ่งถูกเก็บไว้ในถ้ำของนิกายซึ่งมีเพียงผู้นำนิกายและผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น และดาบเทียนตี้ก็ไม่ปล่อยให้เขามีโอกาสคิดถึงปัญหานี้เลย เพราะทันทีที่ดาบเทียนตี้เข้ามาในห้อง มันก็ทะลุหัวของผู้อาวุโสคนที่สองที่กำลังเฝ้าดูอยู่ที่ประตูทันที บูม พร้อมกับเสียงคำรามร่างของผู้อาวุโสคนที่สองก็แตกสลายและกลายเป็นฝุ่นทันที ชิบหายแล้ว ทันใดนั้นเทียนกวงก็พูดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเอง และหัวใจของเขาก็เต้นแรงอย่างช่วยไม่ได้ วินาทีต่อมาเขาพบว่าดาบเทียนตี้บินตรงมาหาเขาโดยไม่หยุดเลย ไม่นะ เทียนกวงรู้สึกว่าขนบนตัวของเขาลุกขึ้น และเขาก็กรีดร้องโดยไม่รู้ตัว บูม อย่างไรก็ตามมีเสียงคำรามอีกครั้งและเทียนกวงชายหนุ่มที่โดดเด่นที่สุดของสำนักฟ้าดินก็ถูกสังหารโดยดาบศักดิ์สิทธิ์ของนิกายตัวเอง ซึ่งก็คือดาบเทียนตี้และไม่เหลือแม้แต่กากเดียว ชายผู้มีอำนาจสองคนที่มาเพื่อสังหารเทียนอ้าวแต่เดิมเสียชีวิตและหายตัวไปภายใต้สายตาของเทียนอ้าว ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมาที่นี่ เทียนอ้าวยืนอยู่ตรงมุมในขณะนี้เมื่อมองดูดาบเทียนตี้ที่อยู่ตรงหน้า เขาก็รู้สึกกลัวเล็กน้อยเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วผู้แข็งแกร่งทั้งสองก็ถูกฆ่าตายอย่างง่ายดาย หากดาบเทียนตี้ที่น่าสะพรึงกลัวนี้ตกลงมาที่เขา เขาไม่สามารถรับประกันได้ว่าแสงสีทองที่อธิบายไม่ได้ที่ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาเมื่อกี้จะสามารถช่วยชีวิตเขาได้อีกไหมนะ ในขณะนี้เองที่เทียนอ้าวตระหนักถึงความหวาดกลัวของดาบเทียนตี้ ในช่วง 30 ปีแรกของชีวิตเขาเมื่อเขาเป็นเจ้าของดาบนี้เนื่องจากเขาไม่มีทักษะวิถีบูและไม่สามารถฝึกฝนทักษะที่แท้จริงของสำนักฟ้าดินได้เขาจึงไม่เคยมีเลยในแง่ของวิถีบู เขาไม่เคยฆ่าใครด้วยซ้ำนับประสาอะไรจะใช้ดาบฆ่าคน ดังนั้นดาบเทียนตี้จึงเกือบจะดูเหมือนหลับอยู่ในมือของเขา ในขณะที่เทียนอ้าวคิดว่าดาบเทียนตี้นี้นั้นธรรมดามากและไม่มีประโยชน์อะไรเลย ด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกอยู่เสมอว่าดาบเทียนตี้นั้นถูกมองว่าเป็นดาบปราบปรามของสำนักฟ้าดิน แต่คราวนี้ดาบนี้ฆ่าคนใต้จมูกของเขาจริงๆและสังหารชายที่แข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวสองคนในทันที สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเมื่อดาบผ่านพวกเขาไป ไม่เหลือแม้แต่กระดูกของชายผู้แข็งแกร่งทั้งสองแม้แต่คนเดียว ทันใดนั้นเทียนอ้าวก็ยื่นมือออกมาโดยไม่รู้ตัวและพยายามจับดาบเทียนตี้อย่างระมัดระวัง แต่เมื่อมือของเขากำลังจะสัมผัสกับดาบที่แขวนอยู่กลางอากาศ เขาก็รู้สึกหนาวที่มือและดาบของเทียนตี้ก็กลายเป็นแสงสีทอง ทันใดนั้นแสงสีทองก็ส่องเข้าสู่ร่างกายของเขาโดยตรง เทียนอ้าวตกใจมากจนขนบนร่างกายของเขาลุกขึ้นทั้งหมด เขาจ้องมองที่ร่างกายของเขาแต่พบว่าไม่มีความผิดปกติใดๆเลยแต่เขารู้สึกได้ในร่างกายของเขาราวกับว่ามีอาการหนาวสั่น และความเยือกเย็นที่คุ้นเคยนี้เหมือนกับตอนที่เขาสัมผัสดาบเทียนตี้เมื่อกี้ทุกประการ เทียนอ้าวอุทาน อะไรนี่ เกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมที่ดาบเทียนตี้เข้ามาในร่างของฉัน ในขณะนี้สาวกลาดตระเวนหลายคนจากสำนักรีบวิ่งเข้ามาในห้องของเทียนอ้าว เพราะตอนนี้อยู่ในห้องเมื่อเทียนกวงและผู้อาวุโสคนที่สองถูกดาบเทียนตี้สังหาร เสียงที่ดังขึ้นค่อนข้างดังซึ่งดึงดูดเหล่าสาวกที่ลาดตระเวนอยู่ข้างนอกทันที สิบเวรยามไม่เคารพเทียนอ้าวเลย ทันทีที่พวกเขารีบเข้ามาเขาก็ถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา ตาแก่ดึกแล้วคุณทำอะไรอยู่ เมื่อกี้เสียงอะไรอยู่ในห้องของคุณ เทียนอ้าวไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรอยู่ครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายเขาก็อธิบายตามความเป็นจริง เทียนกวงและผู้อาวุโสคนที่สองถูกดาบเทียนตี้สังหารอยู่ในห้องของฉัน